เสียงนี้ได้ยินกันเป็นประจำนะครับสำหรับพัดลม hatari หัวกะโหลกเหล็กรุ่นใหม่ ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปชมคลิปวิธีซ่อมเต็มๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ปักหมุดและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโง่ด้วยครับ อาการที่เสียก็คือน้ำมันในบูชมันแห้ง ก็วิธีซ่อมก็คือต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน และเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันใหม่ทั้งชุดนะครับ ถ้าเปลี่ยนเสร็จดังนี้อยู่ได้นานอย่างน้อย 1 ปีขึ้นไปครับ นี่ครับนี่ โยกขึ้นโยกลงได้อย่างนี้ฮะแล้วดึงเข้าดึงออกนะก็มีความรู้สึกว่ามันฝืดๆที่มือนะ นี่ครับนี่นะ อันนี้คือแกนเสียนะครับ เราต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเราลองวัดค่า C ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยววัดค่า C ดูก่อนนะครับ C ตัวนี้มีค่าที่ 1.5 ไมโครฟารัด ตั้งมิเตอร์ไปที่ 2 ไมโครฟารัดนะครับนี่นะฮะ ตัดสายไฟออก1เส้นนะครับ ตัดออก1เส้นนะฮะที่เข้า C นะฮะ สายไฟที่เข้า C ตัดออก1เส้น แล้วก็วัดคร่อม C เลยนะฮะ1.47 ใช้ได้ค่าปกติ วัดค่าโอห์มรวมนะฮะวัดค่าโอห์มรวมก็วัดที่สาย C เนี่ยนะฮะ นี่ครับ สายคู่ C เนี่ยนะครับแต่นี้เราตัดแล้วเราก็วัดตรงนี้นะฮะตั้งไปที่ 2K นะฮะ ตั้งไปที่โหมด 2K ตรงนี้นะฮะโอห์มรวมนะครับ นี่ครับเราก็วัดตรงนี้นะครับ จับเส้นสีส้มไว้นะฮะ นะครับ แล้วก็วัดสีดำนะฮะ923 โอห์มนะฮะ923 โอห์มก็ปกตินะครับเดี๋ยวเราถอดเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนกันครับ นี่นะครับ แกนเสียนะฮะ แกนเสียนะครับแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยมือนะฮะนี้นะปล่อยมือนะครับปล่อยมือหลุดลงมาขาดเลยนะครับถ้าหลุดลงมานี่ขาดเลยนะฮะนี่นะ จับไว้นะครับแล้วก็นะครับ เวลาเพื่อนๆถอดนะพยายามจับ ออกมาด้วยแบบนี้นะฮะ จับไว้นะฮะ อย่าให้หลุดมือนะครับเพราะว่าบางที cable tie มันขาดเนี่ยดึงมาแบบนี้นะฮะ สายไฟหลุดเลยนะฮะทองแดงเนี่ยขาดเลยนะครับถ้าหลุดมือหรือว่า ไอเนี่ยมันดึงขึ้นมานะครับต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ฮะชุดที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ นี่ผ้าซับน้ำมันเขาเราไม่เอานะฮะเราทิ้งไปนะครับนี่ฮะมันมีนิดเดียวทิ้งไปครับ อันนี้นะครับ ปัญหาเยอะมากนะครับเพื่อนๆหลายคนประกอบเสร็จแล้วไม่หมุนนะครับประกอบเสร็จแล้วไม่หมุนเพราะว่าอันนี้มันหลวมนะครับอันนี้นะครับเวลาที่เราถอดออกมานะครับทุกตัวนะครับทุกตัวนะฮะของอลูมิเนียมของหัวกะโหลกเหล็กเนี่ย ทำแบบนี้ นะ อันนี้ด้านคมเอาขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยดัดขึ้นมา เนี่ยดัดขึ้นมานะครับ ดัดขึ้นมา ดัดขึ้นมาทุกตัวแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวดัดเนี่ยมันจะ ทำให้ตัวเนี้ยนะครับสูงขึ้นมาแล้วมันจะกดลงมาที่นี่ได้มาก มันจะมีแรงกดมากขึ้นนะครับ ต้องดัดอย่างนี้ทุกตัวนะครับถ้าไม่ดัดเวลาประกอบเสร็จไม่หมุนนะครับ บูทใหม่นะครับ ผ้าซับน้ำมันใหม่นะฮะ กาวประเก็นนะครับ ป้องกัน น้ำมันมันไหลเยิ้มออกตามชายขอบนะฮะ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับไม่มีก็ไม่ต้องใช้มีก็ใช้นะครับ น้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ได้ทั้งหมด WD เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ใส่ ให้ตรงนะฮะดูบูทด้วยนะครับ นะฮะดูบูทให้ตรงด้วยนะครับ ดูบูทให้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วหาอะไรมาหนุนมันนะครับเพื่อที่จะคว่ำอย่างนี้นะแล้วกด นี่ฮะ นี่ฮะกดขึ้นมาให้สุดนะครับแล้วก็เคาะ ถ้ามันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่สุดให้กลับไปดูใหม่นะครับบางทีไม่ตรงนะฮะ เรียบร้อยนะครับเสร็จหนึ่งข้างนะครับ วิธีเดียวกันเป๊ะนะฮะข้างนี้วิธีเดียวกันเป๊ะเพื่อนๆระวังนะฮะไอ้พวกนี้นะฮะถ้ามันโดนพวกนี้นะฮะขาดนะครับเนี่ยฮะพอดีโดนปุ๊บเนี่ยนะ ขาดแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะฉะนั้นระวังนะฮะระวังนะฮะ เปลี่ยนแกนครับ วัดดูว่าความยาวแค่ไหนนะครับนี่ เท่ากับตำแหน่งสีดำตรงนี้นะครับ นี่แซะเอาออกนะแซะออกครับ นี่ครับวัดดู นี่ครับนี่ ตามนี้นะครับ ใส่เพื่อดูระยะทุ่นนะครับ ดูระยะทุ่นก่อนฮะระยะทุ่นก็คือตรงนี้นะขอบด้านในตรงนี้นะ ขอบตรงนี้นะฮะ ขอบตรงนี้นะครับต้องเสมอกับ ขอบเหล็กตรงนี้นะครับ ต้องเสมอกับขอบเหล็กตรงนี้นะฮะ อันนี้ได้แล้วนะครับได้แล้ว สัญลักษณ์สายดินนี่สัญลักษณ์สายดินนี่นะฮะ ต้องอยู่ล่างซ้ายเสมอนะครับอยู่ล่างซ้ายเสมอนะครับนี่นะฮะล่างซ้ายนะครับ หลังประกบเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงดูนะครับดึงดูก่อนนะครับดึงดูก่อนนะครับ นะมันต้องดึงได้นะครับประมาณสัก2 มิล นะ ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะครับสักนิดนึงนะฮะ2 มิลประมาณ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลม hatari 16 นิ้วเสียงดังเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูว่า มันหายหรือเปล่าแล้วก็อาการมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม เงียบสนิทเลยนะครับ สำหรับค่าซ่อมพัดลมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 180 บาท เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน เปลี่ยนผ้าซับน้ำมัน รับประกัน 3 เดือนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ